One News ตรงไปตรงมา
เรื่องของตัวเลขการส่งออกนะครับไตรมาสแรก 3 เดือนแรกนั้นแม้ว่าของเดือนมีนาคมยังไม่ออกมาแต่ว่ามกราคมกับกุมภาพันธ์ที่ออกมาถือว่าทรุดลงไปเยอะนะครับแล้วนี่ก็คือรายได้สำคัญของไทยซะด้วยนะครับโดยล่าสุดนะครับตัวเลขที่ออกมานั้นปรากฏว่าการส่งออกของไทยในเดือนกุมภาพันธ์มีมูลค่า 17,230 ล้านดอลลาร์สหรัฐลดลง 6.14% เมื่อเทียบกับเดือนกุมภาพันธ์ของปี 57 นะฮะส่วนถ้ารวม 2 เดือนมกราคมกับกุมภาพันธ์ลดลง 4.82% นะครับเมื่อเทียบกับปี 57 นะครับตลาดการส่งออกปรับตัวลดลงสูงสุด ของไทยเนี่ยนะครับก็ทำให้มีสาเหตุทำให้ทางผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยนะครับได้ปรับลดการคาดการส่งออกของไทยในปีนี้คือปี 2558 ตลอดทั้งปีจากเดิมคาดว่าน่าจะขยายตัวได้สักร้อยละ 1.5 เป็น เหลือ 0% ฮะก็คือไม่คาดหวังอะไรว่าจะดีขึ้นหรือว่าจะลดลงนะครับสาเหตุมาจากหลายปัจจัยครับทั้งเรื่องของความสามารถในการแข่งขันด้านการส่งออกของไทยต้นทุนแรงงานราคาวัตถุดิบแล้วก็เรื่องของกฎระเบียบต่างๆนะครับตลาดที่มีการลดลงของการส่งออกของไทยในช่วงต้นปีแรกไตรมาสแรกมากที่สุดนะครับก็คือจีนลดลงร้อยละ 17 แอฟริกาลดลงร้อยละ 11 ญี่ปุ่นลดลงร้อยละ 9นะครับแล้วก็สหภาพยุโรปก็ลดลงร้อยละ 4.9 การส่งออกนี่เป็นสัดส่วนร้อยละ 70 ของมูลค่า GDP หรือว่าผลผลิตมวลรวมของประเทศนะครับการขยายตัวหรือว่าหดตัวของการส่งออกแน่นอนว่าส่งผลต่อภาพรวมของเศรษฐกิจไทยปัญหาก็คือว่าในช่วงเวลาที่เหลือเราจะทำอย่างไรให้การส่งออกของไทยนั้นดีขึ้นแล้วก็มีมูลค่าการส่งออกที่ดีขึ้นนะฮะเรื่องนี้ต้องไปฟังจากทางผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยผู้ว่าแบงค์ชาติคุณประสานไตรรัตน์วรกุลนะฮะเพราะว่าดูแลเกี่ยวกับเรื่องของมูลค่าเงินค่าเงินต่างๆที่จะเกี่ยวข้องกับการส่งออกด้วยเดี๋ยวฟังเหตุผลนะครับว่าสาเหตุการส่งออกที่ทรุดลงแล้วก็จะแก้ปัญหากันได้อย่างไรบ้างฟังจากผู้ว่าแบงค์ชาติครับ
ตัวเลขส่งออกที่เราอาจจะโต 1% หรือหย่อนกว่าหน่อยเนี่ยมันมีมาจากหลายสาเหตุนะฮะมันพร้อมๆกันมันรุมกัน สาเหตุที่หนึ่งก็คือพวกราคาพืชผลเนี่ย มันลดลง รวมทั้งราคาน้ำมัน ราคายาง ราคาข้าวมันสำปะหลังข้าวโพด รวมทั้งน้ำตาลอะไรเงี้ยราคามันลงนะฮะอันที่สองก็คือว่าคู่ค้าของเราเนี่ยซื้อน้อยลง อย่างจีนเนี่ยเคยซื้อของจากเราเยอะอย่างซื้อยางซื้ออะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจเขาชะลอตัวด้วยความส่วนหนึ่งโดยเพราะเขาโตมานานแล้ว ส่วนหนึ่งเพราะเขาตั้งใจด้วย เพราะฉะนั้นก็ซื้อของน้อยลง อันที่สามก็คือพวก เราก็ต้องยอมรับนะครับสินค้าของเราบางอย่างเนี่ยก่อนนี้อาจจะขายได้ดีคนนิยม แต่ตอนหลังเนี่ยกระแสนิยมมันอาจจะเปลี่ยนไป เราก็ต้องปรับตัวด้วย เพราะฉะนั้นต้องทำทั้ง 3 อย่างนะครับ คือหนึ่งเราต้องปรับตัวเรื่องการลงทุนในเทคโนโลยีที่สอดคล้องกับความต้องการสองเราต้องหาตลาดใหม่ๆหรือว่าก็ต้องดูว่าคู่ค้าของเราจะเข้มแข็งขึ้นแค่ไหนอันที่สามพวกราคาสินค้า เกษตรอะไรพวกนี้เนี่ยเราก็ต้องคอยติดตามแล้วก็ผลิตให้เหมาะสมกับความต้องการตลาด
แก้ได้ด้วยการต้องปรับตัวให้เท่าทันโลกของการส่งออกนะฮะ
ค่ะ
นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ยังเคยพูดนะครับว่าเคยเรียนตั้งแต่สมัยเด็กๆเราท่องกันมาเลยว่าสินค้าส่งออกหลักของไทยคือข้าวยางพาราไม้สัก
อืม สินค้าเกษตร
สินค้าเกษตรปัจจุบันเราก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งต้องปรับตัวให้ทันตามโลกไม่อย่างนั้นมูลค่าการส่งออกก็จะลดลงแบบนี้
อืม ลดลงแบบนี้เพราะว่าคู่แข่งขันเราก็มีมากขึ้นด้วย
ครับ ครับ
นะคะ
One News ตรงไปตรงมา